ครับ เรียนจากพี่นักข่าวทุกท่านครับสื่อมวลชนนะพอดีอย่างนี้ฮะน้องเขาร้องเรียนประสานมาครับ พอดีว่าคดีไม่คืบหน้าสำโรงเหนือครับสมุทรปราการประมาณสี่เดือนแล้วฮะ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาพอดีว่ามีหมาเนี่ย อ่าของใครไม่รู้ฮะ วิ่งตัดหน้าทำให้น้องเนี่ยพูดง่ายตอนเนี้ยขาเนี่ยพิการเสียหักมาหักหมดเลยครับ อยู่ลำบากมากครับคดีไม่คืบหน้าก็มาร้องกองปราบขอความเป็นธรรมอาจจะให้วันนี้ให้กองปราบประสานไปที่สภ.สำโรงเหนือให้เรียกเจ้าของ มาพูดคุยเจรจาหาทางออกร่วมกันฮะเดี๋ยวผมจะให้น้องเขาพูดเหตุเกิดยังไงครับเรียนเชิญเลยครับพูดดังๆฮะ
เออคือว่าขี่รถ
ดังๆครับ
ขี่รถ
เดี๋ยวไปหน่อยพูดดังๆฮะ
พอดีขี่รถผ่านมานะคะแล้วเขาพอดีเปิดประตูให้หมาออกมาแล้วหมาเขาก็วิ่งตัดหน้าล้ม พอล้มเสร็จแล้วเขาก็บอกกับหมาเขาเองแล้วเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรใช่ไหมเขาจะเดินเข้าบ้าน แล้วทีนี้เราบอกว่าให้มาช่วยเราก่อนพอดีตัวรถอะทับขาเราไว้มันก็เลยเป็นกลายเป็นว่ากระดูกหักค่ะ แล้วก็ไม่รับผิดชอบเราติดต่อไปก็บอกให้ไปฟ้องศาลเอาเราติดต่อไปที่สพอเขาก็บอกให้ไปฟ้องร้องเอาเองค่ะ
สภ. อะไรครับบอกให้ชัดเจน
สำโรงเหนือด้วยค่ะ
จังหวัด
สมุทรปราการค่ะ
และเหตุเกิดซอยเดียวกันไหมยังไงเล่าให้สื่อมวลชนฟังครับมันยังไงนะ
เอ่อ เกิดเกิดซอยเดียวกันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า ก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะลูกเขาทำงานราชการนะคะเขาก็เข้าใจว่าเขารู้กฎหมายเขาก็เลยไม่รับผิดชอบอะไรเลย
เรายังไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ไม่ได้เลยเลยค่ะรักษาเอง
แม้แต่บาทเดียวสลึงเดียว
ไม่เคยให้เลยค่ะไม่มาเยี่ยมด้วย
ตำรวจว่าไงครับ
ตำรวจว่าไงครับ
เงียบค่ะไม่ติดต่อมาเลย
ทิ้งเราเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราไปสอบถามตำรวจนะ เจ้าของคดีใครไปแจ้งความ
อ่ะไปแจ้งเองค่ะ
ไปแจ้งเอง
ใช่น้องน้องไปแจ้งให้
เกิดเหตุ
อะไรนะคะ มาครั้งเดียวค่ะแล้วเขาบอกว่าให้ไปศาลสั่งเองเขาบอกให้ศาลสั่งมา ไม่ไม่เลยค่ะไม่เลย เยี่ยมยังไม่มาเยี่ยมเลยค่ะ แต่ยอมรับนะว่าเป็นหมาเขา
ใครยอมรับครับ
เจ้าของหมาค่ะ
อ๋อยอมรับแล้ว
ใช่ยอมรับค่ะแต่ว่าไม่ไม่ใช้ไม่ดูแลไม่อะไรทั้งสิ้น
บ้านเนี้ยเขาเป็นเขาอยู่กี่คน
เอ่อที่ที่ได้ข่าวมาคือประมาณสี่คนค่ะ
คนแล้วเจ้าของหมาเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านป่ะ
ไม่แน่ใจค่ะ
อ่าแล้วที่ไปไปแจ้งความไว้เนี่ยแจ้งความ
เรารู้จาก คนในซอยนั้นนะคะว่าเขาบอกว่าชื่อนี้นามสกุลนี้แล้วบ้านเนี้ยปล่อยหมาเป็นแบบเนี้ยหลายครั้งแล้วแล้วไม่เคยรับผิดชอบใคร
นี่เหตุตั้งแต่เมื่อไหร่
เก้าพฤศจิกาค่ะ
แล้ว เราไปแจ้งความ
เมื่อไหร่ครับ
อ่าหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาก็ไปแจ้งความค่ะ
เดือนอะไรเดือนอะไร
วันที่สิบค่ะพฤศจิกา
สิบอะไรนะ
สิบพฤศจิกาค่ะ
สิบพฤศจิกาก็วันวันต่อมาเลย
ค่ะ ใช่
ใช่ไหม ก็ไปแจ้งความแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราได้ ได้เบอร์โทรของร้อยเวรไหม
อ่าได้ค่ะติด
ไม่แล้วโทรไปถามร้อยเวรไหม
ไม่รับตอนแรกไม่รับค่ะ
อ่าแล้วสุดท้ายเขารับไหมล่ะ
อ่าสุดท้ายมารับตอนหลังก็คือน้องคนเนี้ยไปแจ้งแล้วให้เบอร์มาใหม่เราก็โทรไป
รับสาย อันนี้เป็นใคร
เป็นคนรู้จักกันค่ะ
คนดูแลเรา
คนดูแล
คนดูแลเรา
ใช่
แล้วไปแจ้งความให้เราเหรอ
ใช่ค่ะ
พ่อหน้าไปเหรอ
ไม่ค่ะน้องไปไปถึงก็ขึ้นไปเลย
พอดีพี่เขา กลับจากโรงพยาบาลแล้วพี่เขาอยู่บนรถหนู หนูไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไร ทีเนี้ยหนูก็ขึ้นไปบนสภแล้วแจ้งตำรวจว่าคนเจ็บอะอยู่ในรถเขาไม่สามารถลงมาได้ เพราะว่า
แล้วแล้วแล้วตอนเราไปแจ้งความอ่ะที่สำโรงเหนือเนี่ยนะสภ.สำโรงเหนือนะ
ค่ะ
ร้อยเวรเขาลงมาสอบถามคนเจ็บอ่ะ
เขาไม่ลงค่ะหนูแจ้งแล้วว่าพี่ลงไปให้ไปหาคนป่วยเลยได้ไหมเขาอยู่ในรถจอดอยู่ข้างล่าง
เอาขึ้นไปไม่ได้
ข้างล่างสอบ ใช่ค่ะเขาขึ้นมาไม่ได้เพราะเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ขึ้นมาไม่ได้เลยเพราะเจ็บมากเขาก็บอกว่า
แต่แต่แต่เขาลงประจำวันให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่เขาไม่ลงมาเลยทั้งๆที่หนูย้ำสองรอบสามรอบเขาก็ไม่ลงมา
แต่แล้วคราวนี้เรามีเบอร์โทรเราโทรเราโทรสอบถามร้อยเวรเนี่ย
มีมีทุกอย่าง ใช่ค่ะ
ไปที่ไป แล้วเขารับสายเมื่อไหร่
รับรับสองครั้งค่ะ
รับสองครั้งแล้วเขา
ใช่
แล้วคุยคุยมาในสายว่ายังไง
เขาบอกว่ามามาให้การเพิ่มเติมได้ แล้วก็หายแล้วค่อยมาใหม่
อ่า
แล้วเราติดต่อไปอ่ะเขาก็ไม่ค่อยรับ
อ่า
แล้วเขาก็พูดครั้งสุดท้ายอ่ะว่ามันเป็นคดีแพ่งให้ไปฟ้องเราเอง
ตำรวจบอกอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ชี้ตรงไหนชี้ตรงไหน
เอ่อหัว กระดูกหัวเข่าหักค่ะ
หัก
หักค่ะ
หักเลย
หักเลย
เดินไม่ได้นะ
ใช่ค่ะตอนนี้เดือนที่สี่แล้ว ใช่ค่ะ
รักษายังไงเราออกยังไงอะไร
มีประกันสังคมแล้วก็พอดีพรบรถเราอ่ะมันยังไม่ขาดเขาก็เลยเข้าเข้ามาว่าเป็นรถล้ม รถอ่ะยังไม่อ่าเพิ่งจะเพิ่งจะเอาไปซ่อม แต่ทีเนี้ยเราซ่อมตามที่พอจะซ่อมได้ไปก่อนเขาก็ไม่มาดูเหมือนกัน ไม่เลยค่ะไม่มาเลยเขาบอกอยากได้ไปฟ้องเอา
อ่าบ้านเหตุเกิดซอยอะไรครับบอกด้วย
ซอยด่านสำโรงสามสิบสองค่ะ
จังหวัด
สมุทรปราการค่ะ
สน
สนสพสพอสำโรงเหนือ
อ๋อที่บ้านเกิดเหตุยังอยู่ไหมครับปัจจุบัน
อยู่ค่ะเขาก็ยังปล่อยหมาเดินเพ่นพ่านอยู่ปกติค่ะ
บ้านบ้านเนี่ยมีอยู่สี่คนเนี่ย ไอ้เจ้าของหมาเป็นเจ้าของบ้านป่ะ
ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่า
ไม่มีข้อมูล
มีชื่อในทะเบียนบ้านเฉยๆ
เป็นผู้พักอาศัยเหรอ
เขาว่า
เจ้าของหมาเนี่ยเพราะคุณเคยเข้าไปถามที่บ้านนี้ป่ะ
เข้าไปเขาไม่บอกอะไรเลยค่ะเขาไม่คุยเขาไม่คุยกับเราเลยอะ
ไม่คุยเลย
แต่ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าคุยได้คุยได้เดี๋ยวช่วยคุยแต่พอถึงเวลาจริงๆขึ้นมาแล้วอ่ะเขาปฏิเสธหมดเลย
อ่าแล้วผู้ใหญ่บ้านไปช่วยช่วยไหม
ไม่เราอ่ะไปเรียกเขามา
เออ
มาช่วยรับรู้เป็นพยานตอนแรกก็ช่วยคุยแต่พอไปไป
แต่นะผู้ใหญ่บ้านไปด้วยใช่ไหม
ไปด้วยค่ะผู้ช่วยก็ไปด้วย
แต่แต่เขาแต่เขาก็ไม่คุยเหรอ
ใช่ค่ะตอนนี้เงียบหมดเลยค่ะทุกคนเงียบหมด
แต่ก็ตกลงหมาทั้งหมดกี่ตัวที่วิ่ง
สองตัวค่ะสองตัวสองตัว
นะ แล้วลงประจำวันไปสามตัว
ใช่
ลงกี่ตัว
เขาลงไว้ในใบแจ้งความมาสามแต่จริงๆอ่ะ
ไม่ใช่เราไปแจ้งความไปแจ้งความเราอ่ะสามตัว
เรา เราใบแจ้งปลามากี่ตัว
เขาลงในใบแจ้งความมาสามตัว
ตำรวจลงไว้สามตัวหมาออกมาจริงๆตัว
ใช่ สองตัว
สองตัวนะ
ใช่
แล้วใครเป็นเจ้าของหมารู้ไหม
ก็เจ้าของหมานั่นแหละค่ะเป็นคนยอมรับเอง
เขาทำงานราชการใช่ไหม คนในบ้านนั่นใช่ไหม
คนในบ้านค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าเราไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะไม่แน่ใจ
ซึ่งเป็นคนเปิดประตูหรือเปล่าเราไม่รู้
ไม่ไม่รู้
ตกลงหมามันออกมาเองหรือว่าคนเปิด
เขาเปิดค่ะเขาเปิดประตูค่ะแล้วหมาก็พุ่งออกมาเลย
ประตูค่ะ เขา รีบยอมรับด้วยว่าเขาเป็นเจ้าของ แล้วก็เขาบอกว่า
วันวันเกิดเหตุเนี่ยเราไปไหนมาทำไมถึงต้องขับผ่านตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพูด
อ๋อพอดีพอดีเราอะไปออกกำลังกายเพราะว่ามันเป็นปกติของวันหยุดอยู่แล้วเพราะว่าเรามีสุขภาพไม่ดีเราก็เลยไปออกกำลังกายขี่รถมาจะไปเติมน้ำมันค่ะ เราก็ขี่มาปกติเพราะซอยนั้นอ่ะจะมีลูกระนาดทั้งซอยเราก็ค่อยๆมาแต่หมาเนี่ย คือเหมือนกับว่าพอพอเขาเปิดประตูได้เนี่ยเขาดีใจเขาก็พรวดพลาดออกมาเลย
แล้วแล้ว ไอ้ที่ ที่มีมีข้อมูลบอกว่า ไอ้ของผู้ทำงานอะไร
หรือเป็นคนงานทั่วไปค่ะ
ของอะไรอ่ะ
ของเทศบาลค่ะ
เทศบาล แล้วมีสอนอะไรแอโรบิกอะไรอ่ะ
อ๋อมีค่ะมีมีแต่ว่าตอนนี้หยุดหยุดแล้วก็คงน่าจะได้หยุดยาวค่ะ
ก็ไปทำมาหากินไม่ได้
ใช่เพราะว่าขาไม่สามารถใช้งานได้แล้ว
ถาม ได้แล้ว
ปกติเนี่ยคุณมีรายได้อยู่เท่าไหร่
รวมรวมต่อเดือนน่ะประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดค่ะ
นะ
ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดค่ะ
อยู่ทำงานเทศบาล
หกหมื่นเจ็ด
ใช่
เป็นพนักงาน
แล้วแล้วถ้าเกิดว่า เอ่อคุณต้องการค่าใช้จ่ายค่าดูแลเท่าไหร่
ตอนแรกที่เราคุยคุยกันน่ะเราเราไม่ได้กล่าวว่าต้องตายตัวว่าให้มาดูแลเราแล้วก็ช่วยเราบ้างตอนที่เรายังไม่สามารถเดินได้ แต่
ค่ารักษาพยาบาลใช้ไปเท่าไหร่
ใช้ไปเท่าไหร่แล้วครับค่ารักษาพยาบาลตอนนี้ปัจจุบัน
ตอนเนี้ยประมาณสี่หมื่นเกือบห้าหมื่นแล้วค่ะ
ขาดขาดรายได้มาทำงานไม่ได้
ต่อเดือนใช่ค่ะต่อเดือน
ผ่านมาตั้งแต่พฤศจิกา ใช่ป่ะพฤศจิกาพฤศจิกาที่ต้นเดือนนะ
ธันวา ต้นเดือนค่ะ
พูดง่ายๆ
ธันวามกรากุมภาก็สามเดือน
สามเดือน
ทำงานเทศบาลใช่ไหม
ใช่
อ๋อทำงานเทศบาลครับเป็นพนักงาน
เป็นเป็นลูกจ้าง
เป็นคนงานไม่ใช่ค่ะ
ลูกจ้าง
คนงาน
คนงานทั่วไปยังไม่เป็นเขาเรียกอะไรใช่ยังไม่ได้มัน
คนงานทั่วไปยังไม่บรรจุ
แล้วเรื่องประกันสังคมอะไรดีนะได้จ่ายไหม
มีค่ะเราได้เราได้ย้ายจากอ่าพรบไปใช้ประกันสังคมแทน
จ่ายเองใช่ไหม
ใช่
แล้วตรงนั้นเราเอามาช่วยในเรื่องการรักษาพยาบาลไหมประกันสังคมแล้วเราเบิกได้ส่วนหนึ่งไหม
มันยังไม่ได้ทำเรื่องเลยค่ะใช่เพราะว่ายังเดินไม่ได้
เราไม่ทำเรื่องอะไรเลย แล้ว ที่ปรึกษาจากทีมมาเนี่ย <coughs> คิดว่าพาเข้ามาพบตำรวจ กองบัญชาการสอบสวนกลาง
ค่ะ
เขาจะช่วยอะไรเราได้
อย่างน้อยๆก็ให้ตำรวจอะ เขาเรียกอะไรนะ ขยับนิดนึงอะค่ะขยับความให้ความเป็นธรรมกับเรานิดนึง
ขยับความเป็นธรรม ประสานไปนะ
ใช่
ก็ก็ก็ตำรวจที่โรงพัก
สพอสำโรงเหนือ
ตำรวจเหลือเออเขาก็บอกว่าบอกมันเป็นแพ่งใช่ป่ะ
ใช่เขาบอกให้เดินเรื่องเองแต่เราอ่ะอ่านเจอว่าแล้วปรึกษาทนายทนายสายหยุดอะเขาบอกเขาก็ต้องเรียกมาคุยก่อนแต่นี่เขาไม่เรียกไม่อะไรเลยอะค่ะเงียบ
วันนั้นหนูพาพี่เขาไปบ้านบ้านเจ้าของหมาเพื่อที่จะไปเจรจาไกล่เกลี่ยเขาก็พูดดีเหมือนจะรับผิดชอบค่ะ
เห็นเหตุการณ์ไหม
เห็นค่ะอยู่ในหมดเลยแล้วก็มี
เห็นเห็นตอนตอนเขาเปิดประตูบ้านออกมา
อันนั้นอันนั้นหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ไม่เห็นตอนตอนเกิดเหตุไม่เห็น
ใช่ค่ะอันนั้นหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ก็ก็คือเป็นคนช่วยพาส่งโรงพยาบาลป่ะ
อ่าไม่ใช่ค่ะอ่ามูลนิธิพาส่ง
ไม่รับ
เมื่อกี้อ่ากู้ภัยมารับตัวคนเจ็บออก
ค่ะ แต่หนูไปรับออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็พาเข้าสอนอเลยค่ะ
ครับแล้วเจ้าของหมาว่าไง
แล้วหลังจากวันนั้นอีกไม่กี่วันหนูก็พาพี่เขาไปบ้านเจ้าของหมาเพื่อที่จะไปเจรจาก่อนเพราะว่าตอนแรกหนูหนูอยู่โรงพักใช่ไหมแล้วหนูก็ปรึกษาทนายที่เป็นทนายอาสาที่อยู่หน้าโรงพักอะค่ะเขาบอกว่าอ่าให้ให้ลองเจรจาดูก่อนเผื่อเขา ไม่ได้ยุ่งยากหรือไม่ได้แบบจ่ายยากจ่ายยากอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพาพาพี่เขาไปที่บ้านเจ้าของหมา
ครับ
ก็มีผู้ใหญ่บ้านหลายๆคนมามายืนมามามาช่วยเจรจา
ขึ้นโด
ค่ะ
เขายอมรับไหมเราบอก
อ่าแล้วก็มีเมียเจ้าของหมา ขึ้นมาบนรถนะคะขึ้นมาบนรถเพื่อที่จะแล้วปิดประตูด้วยเข้ามาคุยเหมือนแบบจะไม่ให้คนข้างนอกได้ยินประมาณนั้นนะคะแล้วก็เมียเจ้าของหมาแล้วก็คนนั้นเป็นใครนะ
ญาติเขา
ไม่เมียผู้ใหญ่บ้านหรือยังอ่าเมียผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาบนรถนะคะแล้วก็ปิดประตูแล้วก็คุยเหมือนประมาณว่า
เมียผู้ใหญ่บ้าน
เขาจะคุยให้
ครับ
นะคะเขาจะคุยให้เขาจะไปตกลงกันก่อนว่าจะเอายังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขอเบอร์แล้วก็ติดต่อกลับ อย่างนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวมีอะไรคุยกันได้เขาไม่รู้จริงๆเขาก็อ้างว่าอย่างนี้ค่ะ
เขาบอก
เขาพูดเหมือนจะรับผิดชอบ
เขาบอกปรึกษาลูกสาวก่อน
ใช่ขอปรึกษาลูกสาวก่อนว่าจะเยียวยาที่เท่าไหร่หรือยังไงมีกำลังจ่ายเท่าไหร่ประมาณนี้แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ขอเบอร์โทรเพื่อที่จะติดต่อกลับ ก็
เนี่ย
เงียบ
ในประเด็นที่บอกเมื่อกี้ถึงบอกเจ้าเขายอมรับแล้วอ่ะ
ใช่มันมีคลิปวิดีโอว่าเขายอมรับแล้วก็
อ่าเราก็เราก็พูดมีคลิป เราอยู่ด้วยไหมฮะที่เขาบอกยอมรับอ่ะ
อยู่ค่ะมีคลิปเสียง
ยืนยันนะ
ค่ะมีคลิปเสียงการคุยไม่ว่าจะเป็นอ่าเมียผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เมียเจ้าของหมาแล้วก็เจ้าของหมามีคลิปเสียงค่ะ
อ่าพูดว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าเขาปรึกษากันก่อนเขาขอปรึกษากันก่อนแล้วเดี๋ยวเมียผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านอ่ะจะเป็นตัวกลางช่วยเจรจาให้ว่าจะยังไง ค่ะว่าจะเอายังไงว่าจะจ่ายไหวที่เท่าไหร่หรือยังไงประมาณนี้ค่ะคือมีมีคนมาตอนนั้นอ่ะ
บอกลูกสาวเขาเป็นข้าราชการ
ใช่ใช่เขาบอกเขาบอกถ้าจะจ่ายก็ต้องเป็นลูกสาวเขาเดี๋ยวเขาขอไปคุยกับลูกสาวก่อน
แล้วเขายอมรับยังฮะ
ยอมรับ
ยอมรับค่ะเขายอมรับว่าเป็นเจ้าของหมา
อ๋อครับ
เขาก็ยอมรับว่าเขาเปิดประตูออกมามีคลิปเสียงหลักฐานค่ะวันที่ว่าไปเจรจากับเขา
ครับโอเคครับผม
แล้วเขาก็ พอมีวันที่เขามาหาพี่แล้วเขาก็บอกว่าให้ศาลสั่ง เราก็นึกว่าจะจบด้วยดีแต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะพอมาบ้านเราก็นึกว่าจะมาเยี่ยมหรือว่ามาเจรจา
ไม่ไม่คุยอะไรเลย
ค่าเสียหายหรือว่าจะเรียกร้องเท่าไหร่ แต่ บอกว่า พูดแค่นี้เองทางนั้นก็บอกว่าหาว่าเรียกร้องเยอะ
ครับ
เพราะว่าพี่เขามีมีรายได้สามทางคือเขาเป็นครูสอนแอโรบิกด้วยแล้วก็เย็บผ้าด้วย
ครับ เออทำงานเป็นลูกจ้าง
ก็ทำงานด้วย
ที่ไหนเทศบาล ตั้งแต่โดนหมากัดไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับยืนยันนะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ยืนยันค่ะ
อ๋อไม่ได้อะเดี๋ยวมา
มีวงจรปิดดูบ้างป่ะ
กล้องเสียค่ะไปตามหาแล้วแต่กล้องเสีย
กล้องของใครเสีย
กล้องของซอยนั้นนะคะของเทศบาลเสีย
เทศบาลอะไรเทศบาลอะไร
คือ
เทศบาลด่านสำโรงค่ะ
พูดดังๆ โอเค
อ่ะจากจริง
ครับอ่าอย่างนี้ฮะเรียนที่นักข่าวครับก็เดี๋ยวจะพาพี่เขาเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการสอบสวนกลางหรือกองปราบก็หาแนวทาง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปยังไงผมฝากผู้กำกับสำโรงเหนือให้ให้เป็นกลางฮะเรียกสองฝ่ายมาเจรจาหาทางออกร่วมกันครับขอบคุณครับ
มีรูปภาพอะไรบ้างเปล่า
มีรูปภาพอะไรไหม
มีค่ะ
หยิบมาดิรูปภาพหมากัด
อยู่ในกระเป๋าว่าลูก
อ่าหยุด
เออ
โชว์นี่ดิ
ไอ้มันหักมันหักข้างเนี่ย
อ่าหักข้าง
ค่ะข้างซ้ายค่ะอ่ะข้างซ้ายข้างซ้าย
ข้างซ้ายเหรอ
ค่ะ
ดูโชว์ตรงไหนที่รูปหมากัด
บริเวณหัวเข่า
เดี๋ยวค่ะ
บริเวณหัวเข่าเหรอ
เดี๋ยวหนูหนูอยู่ในนี้
หมาที่หมากัด
บนใช่ค่ะหักตรงหัวเข่า
ที่รถรถ
อันนี้ค่ะหนูถ่ายมาชุด
ที่หมากัดเอออ่ะอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยที่หักเนี่ยเนี่ยข้างเนี้ย เนี่ยค่ะข้างเนี้ยข้างเนี้ยที่หัก
อ่ะ
เอามาเอา
อ่ะชี้เลยครับอ่ะชี้อ่ะ
ป้ายมือป้ายมือนะเดี๋ยวจะเก็บตังค์ด้วย
อืม
เอาไม้ไปติดคอเขาแล้วเลยเอาไม้มาโชว์อยู่เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บค่าโฆษณา
อ่ะ อ่ะ มอง
ข้างซ้าย
ค่ะข้างซ้าย
ตรงบริเวณไหนชี้
ตรงนี้เลยค่ะใต้ใต้ใต้ตรง
อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆ
มัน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 แตกหรือมันหัก
มันหักค่ะมันหักออก
หักเลย
หัก
มันหักออกค่ะมันหักออก
หักออกเลย หักหักเป็นท่อนเลยใช่ไหม
นี่มันหักออกจากตรงนี้ค่ะตรงเนี้ยหักออกตรงเนี้ย
หักอ๋อมันหักออกเลยครับมันหักออกอาชี้ชี้ให้เขาดู จับสองมือ
แล้วเราต้อง ต้องใส่เหล็กไหมเนี่ย
ใส่เฝือกค่ะ ใส่เฝือกสองเดือนใช่ค่ะ
ใส่เฟือกอย่างเดียว ล้างเฟือก
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงไม่ติดด้วยเหรอ
อ่ารอบแรกไม่ติดค่ะแล้วก็ผ่าแล้วใส่ใหม่ อันนี้ใส่เฝือก
บอกอ่อนบอกนี่ใส่เผือกครับบอกให้นักอ้าวถือพูดดังๆ
อันนี้ใส่เฝือกค่ะ
พูดดังๆอ่ะ
อันนี้รอบแรกอันนี้รอบแรก
เออถือนิ่งๆถือนิ่งๆ
รอบแรกอันนี้และอันนี้รอบสอง
ถือนิ่งๆ
มัน มันมันหักมันหักตรงนี้
ตรงข้อพับเลยค่ะ
ข้อครับ
ใช่
ไอ้ข้อไอ้หัวเข่าไม่ได้แตก
ไม่ได้แตกค่ะ
ไม่ไม่ใช่ลูกสะบ้าแตก
แพทย์เขาเรียกกระดูกร้าว
ไม่ใช่ค่ะ
กระดูกแตก
มีอะไรอยากจะถ้า คู่กรณีเจ้าของหมาเขาดูอยู่อยากจะบอกอะไรเขา
พูดเลยครับพูดดังๆ
ก็ให้ติดต่อกลับมาบ้างมาดูแลกันบ้างค่ะเพราะเราไม่ได้ว่าคุยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพอะไรอธิบายด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อธิบายด้วยพูดดังๆ
อันนี้เป็นภาพตอนอ่าเต้นแอโรบิกค่ะเห็นผู้นำสอนเต้น
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
แล้วก็
อ่ะขอบคุณ
จ่าจริง
ครับ
มาเข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่จึง
โชคดีนะครับ
ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ไปเดินก็มาดูว่านี่ทางกองปราบมันไม่ใช่เขาไม่เป็นคนพูดได้ ต่อ คุณ ขนาดไหน
ได้
นะ ช่วยเมตตาหน่อยช่วยประสานให้หน่อยมาสี่เดือนแล้ว
เขาไปติดต่อแล้วเขาให้คุยกันเอง ไม่ได้
ว่าให้เรียกมาว่าจะเอายังไง
ระวังตกนะ ดีๆ อย่าพิงอย่าพูดเลยนะ ข้างขวาหนูก็โดน
เอาไป อะไรเอาไป เผื่อว่านี่ไม่กินเผือกเลย
แต่ที่ทำงานเขาก็พยายามช่วยหนูอยู่ว่าให้กลับไป
แล้วกลับมา
เพราะอย่างน้อยๆไม่ค่ะไป
สารมาเนี่ย
ใช่
มามันก็ต้อง ปากอ่าง่ายๆเลยหัวหน้าเจ้านายผม นะ แล้วไม่ได้
แต่เมื่อเช้าเขาบอกให้
อ่าบอกหาจากนี้มาเป็นกองปราบมันไม่ได้เลยเลยเนี่ยก็ดูสภาพ
ไปได้ ให้ตำรวจเป็นคนกลางหน่อย
สภาพ ให้เป็นคนกลางหน่อยก็เนี่ยดูสภาพหนูนี่
ถ้าจะนัดมาไกลเกลี่ยบ้าง ยังเงียบอยู่เลย
ได้ไม่ได้
ก็คุยกันเองไม่ได้ ไม่เขาไม่คุยเลยอ่ะ นี่ถ้าถ้าฟ้องจริงๆถ้าเกิดเขายังไม่ แล้วเราฟ้องเนี่ย ค่าทนายแพงไหม
อะไรนะ
ค่าทนาย
ทนาย
ถ้าเขาตัดสินใจว่าไม่ติดต่อกับตำรวจตำรวจ
ฟ้องถึงเนี่ยแหละข้อฟ้องศาลก็จะไม่ไปแต่ว่า
เขาก็จะรวมเขา ตำรวจแอบอ้างตำรวจ แต่หนูไม่ติดค่ะขอให้สภา ไม่แกให้คำปรึกษาเฉยๆ
จ๋า
เพราะว่าแกบอกว่าค่าทนายแพง โอเค
เราเราต้องการทนายทนายนะทนายเอกชนมันเงินทั้งนั้นไม่ทำไม่ฟรีหรอกเข้าใจนะเราต้องเข้าใจด้วย
อันนี้พี่เขาดิ้นเองหมด
เออเราต้องเข้าใจด้วยทนายผมว่าทนาย ครับ
วันนั้นถ้าล้มแล้วเป็นค่า
ช้าไม่มีใครทำอะไรสี่เดือน นะ ข้างบนข้างบนชั้นสอง ของที่มาแช่ แช่ดำแชร์ของแชร์ที่มากันวันนั้นเยอะๆที่จากที่ตามมา
วันนั้นไม่สะดวกมาก็เลยตามมาทีหลังเอา
นะอย่าลืมนะ เดี๋ยวถ้ามี ใครติดต่อเดี๋ยวพี่จีโทรหาให้มา ให้มามาคุยกันดี ไม่ได้มา
เขาไม่แคร์ค่ะเขาบอกเขาทำงานราชการเขามีตังค์
ราชการมีตังค์
ใช่ค่ะ
มีตังค์ก็ไปใช่อ่ะ
เขาไม่ไหว
ใส่ใจบ้าง ไปเยี่ยมมาบ้างอย่างเงี้ยก็อ่อนลงแล้วคนเรา
แลกบัตรเก็บบัตร
สวัสดีครับปอปอต้อง